แผนนำร่องการพัฒนาธุรกิจการตอบสนองด้านโหลด หรือ Demand Response มุ่งหวังให้เกิดการมีส่วนร่วมในการลดใช้พลังงาน และใช้กลไกด้านราคาเพื่อจูงใจให้ผู้ใช้ไฟฟ้าลดความต้องการใช้ไฟฟ้าในช่วงที่มีความต้องการไฟฟ้าสูงสุด ซึ่งเหมาะกับกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าทุกประเภท ได้แก่ ภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจ และบ้านอยู่อาศัย รวมถึงผู้รวบรวมโหลดในภาคเอกชน ที่ผ่านมามีภาคธุรกิจ อุตสาหกรรมที่ได้ร่วมโครงการนำร่องไปแล้วมากมาย ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการนำร่องจะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของเงินหรือเครดิตต่างๆ จากการลดใช้ไฟฟ้า ซึ่งนอกจากจะลดต้นทุนค่าไฟฟ้าแล้ว ยังมีส่วนร่วมในการมุ่งสู่เป้าหมายการลดใช้ไฟฟ้าให้ได้ 50 เมกะวัตต์ ภายในปี 2565 อีกด้วย ในตอนหน้าเราจะพาไปเรียนรู้ระบบตลาดซื้อขาย DR กันนะครับ